โอ้ย แถวแล้วมันไปกี่มากัด โอ้โห ใครเนี่ย โอเพชรเหรอ
โทรศัพท์ใส่
เดี๋ยว ตรงไหนอ่ะ อยู่ไหนโทรศัพท์เจ้าอ่ะ โอ้
ได้ไหม เอาใส่ก่อน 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 เอาทางนั้นใส่ก่อน อ่ะ เพชร
โอเค ไปฝั่งนู้นลูก ไปฝั่งนู้น ช่วยกัน ช่วยกันนะ
จ๋า โอเค โอเค ตาช่วยเลย ไปลูก
ไม่ไหว น้องเพชรไหวนั่นแหละ แต่พี่พลอยไม่ไหว
โอเค เสร็จแล้ว
เออ เสร็จแล้วค่ะ
ทดสอบ
ทดสอบ Let's go.
Let's go เลย
เอามาคนละอันเลยค่ะ มีคนละเปลแล้ว โอ้ แม่แอนสั่งมาให้คนละอัน
ตื่นเช้าแล้ว ตื่นเช้าแล้ว
ตื่นเช้าแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว
ใส่ชุดไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ
ไม่อาบน้ำ
รอนอนเขาเลยนะ
รอนอน รอนอนเขา น้องร้องเหรอ
หนูไม่เอา
หนูอยากกินอะไรคะ
หนูอยากกินไอศกรีม
โอ้โห ไอศกรีม
อยากกินไอศกรีม จะเราไปอาบน้ำ
อยากกินไอศกรีม อุ้ย
ได้กลับได้แล้ว
เออ อย่าทำกันนะลูกนะ อย่าทำนะ
มันเป็นคุณหมอ ไปเอาคุณหมอ
เดี๋ยวยายหาก่อน เอายาเลย ฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาเลย ไปล้างมือก่อน เอาไม่ใช่เหรอ ชาบูเลย ไปตัวว่าได้สบู่ว่าได้ โอ้ สบู่เหรอ ขอโทษ จ๋า
อาบน้ำไหม
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้หน่อยค่ะ
อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ของเองนะ
หรอ
นี่ของหนู
เหรอคะ
หนูไม่เอา
หนูไม่เอา คนมีแฟน โอ้ย จะควงแขนก็เจอ หนูไม่เอา ไม่ต้อง เออ เออ มาหน่อย ไอ้พิษ ไอ้ อันนี้อะไรคะ เอาตุ๊กตามาเอาใหม่ค่ะ อันนี้มันรูใหญ่แอลนะแอลเปลี่ยนให้หนูหน่อยไปนู่นในครัวในครัว
สวัสดีครับ พี่พลอยครับ
โอ้เป่า หายแล้วลูกหายแล้วหายแล้วยายเป่าให้แล้วหายแล้ว
ตาปาขุแต่
เอาค่ะ นอนเลยค่ะ
จ้า
นอนเลย นอนเลยเอาขอหัวนมใหม่หน่อยนะแอล หัวนมมันรูใหญ่เอาทิ้งเลยนี่เอาทิ้งเลยทิ้งขยะเลย เอ๊ เอ๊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 